วันนี้จะไปไหนน้องโดนัท
วันนี้จะไปที่สกลนครค่ะ
วันนี้เป็นวันนางวันนี้เป็นงานวันลอยกระทงนะคะ
นางนพมาศนะคะประจำปี 2021 นะคะ
มาดูกันว่าวันนี้เราจะเป็นยังไงนะฮะตอนนี้ก็เขารายงานตัว 10 โมงตอนนี้ก็8 โมงแล้วเดี๋ยวอีกนางงามอีกคนนึงยังไม่เสร็จเลยค่ะ
ก็คือต้องไฟไหม้นะคะถึงจะสวย
เป็นไปตามพื้นฐาน
ถ้าเกิดไฟไหม้ก็คือจะไม่ได้ที ต้องทำเหมือนรีบๆ
เดี๋ยวเวลาจะได้ส่ง
สวัสดีค่ะ
เจ้าของคุณลงผิวเชี่ยอะไรอีสัตว์ลงผิวด่างคุณนึกว่ากล้วยด่างอีห่า
มันค่อยแพงแม่
ในสีน้ำแร่พร้อมได้นี่โดนัท โดนัท สีน้ำแร่พร้อม
โอเคได้ โอเค เชื่อมชั้นทานจะเอาให้เดี๋ยวก็เอา เออได้
ยิ่งคำถามประชาสัมพันธ์เนี่ยยิ่งตอบไม่ขาดนะเพราะมันเป็นคำถามไม่สอบ
เอา เฮ้ย ยังไงเราต้องเป็นยังเถอะ
เอามันจะลงฉีกดิ
เธอตอบได้หนิบอส ฉันขอเพิ่มวะ นี่เราแม่ มันบอกกับต้องไปหลายดอก เมื่อกี้ตอบมาแค่ 50% นะแม่
โอเค ตอบจริงเหลือ20เหรอ
ตอบจริงก็คือไม่ได้เลย รวนหมด
น้องสายสะพายออมสินและถ้วยรางวัลนะคะถือว่าเยอะมากเลยนะคะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็ได้มางานที่ อำเภอพนานิคมนะคะ ประกวด
7,000 บาทสำหรับสาวประเภท 2 ของเรานะคะ
เทพี นางนพมาศจำแลงนะคะ วันนี้นะคะดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้มากับแม่นิวอีกครั้งหนึ่งนะคะ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่1นะคะได้เงิน ได้รับเงินสดนะคะ
วันนี้ไฟไม่ไหม้ค่ะนั่งรอแบบสบายใจนะคะแล้วก็ได้หมายเลข 2ด้วยค่ะ
5,000 บาทค่ะพร้อมป้ายรางวัลค่ะ
ยังไงแล้วนะคะก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับโดนัทด้วยนะคะ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 นะคะได้รับเงินสด 4,000 บาทค่ะ รางวัลขวัญใจประชาชนค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ
ตอนนี้เราก็มาถึงหลังเวทีแล้วนะคะสำหรับการประกวดนางนพมาศจำแลงของ
รางวัลขวัญใจประชาชนมาจากไหนไม่ได้มาจากท่านคณะกรรมการนะคะ มาจากพ่อแม่พี่น้องนะคะที่จะร่วมซื้อนะคะ
อำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครนะคะ ตอนนี้หน้าผมก็กำลังจะเสร็จนะคะกำลังทาลิปกดติดตามด้วยนะ
ท่องคาถาในใจทันที
ค่ะ
มูเต ลู
ซอยสอยพ่อแม่พี่น้องฟังซอย นกแต่แต่บินความไปตาม มีเงินเป็นแสนเป็นล้านกับบดีทอมีลูกมีหลานเป็นกระเทยเด้อจ้า สวัสดีค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข2โดนัทนันพัฒสาจ้ำมานะคะ
เรียนท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่าน และสวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องชาวพันนานครที่น่ารักทุกๆคน ผู้เข้าประกวดหมายเลข10ค่ะอัยราพรเกิดเพชรหรือน้องบอมเบย์ปัจจุบันรับราชการในตำแหน่ง Pharmacy Technician หรือเจ้าพนักงานเภสัชกรรมชำนาญงาน โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
ท่านต่อไปค่ะ คุณ อัยราพรเกิดเพชรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะเล่นตลกนะคะ สวยแต่ตลกค่ะ
เข้ารอบ10คนสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับงานนี้แล้วเราก็จะเตรียมตัวไปแสดงความสามารถพิเศษไว้ติดตามกันนะคะ
ฝากเป็นกำลังใจให้กับโดนัทด้วยนะคะ รอบความสามารถพิเศษค่ะ เล่นแบบตลกเพิ่งเคยเล่นครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ
ระบำรองแงงค่ะ ผ่านเข้ารอบ 5 ท่านสุดท้ายนะคะ ที่จะไปตอบคำถาม สิรินภากัลยานนท์ค่ะ นันนภัสสาจ้ำมาค่ะ เหลืออีก3ท่านเท่านั้นนะคะ ลลิสาตรีสกุลค่ะ พัทริยาสิริงามวงศ์ค่ะ เข้ารอบ5ท่านสุดท้ายเพื่อที่จะตอบคำถาม คุณ อายราพรเกิดเพชรค่ะ ค่ะและขอเสียงปรบมือให้กับอีก5ท่านที่เหลือด้วยนะคะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ
ครับก็ นะครับมีคำถามว่า คุณคิดว่าในระหว่างความงาม และความเก่ง ตัวคุณมีคุณสมบัติอย่างไร และคุณจะสร้างคุณค่าให้แก่ตนเองอย่างไร
ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ น้องนัทขอบอกเลยนะคะว่านั้นนะคะ เรียนจบโรงเรียนบ้านนอกค่ะได้ก้าวมาเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีนะคะ คือน้องนัทตั้งใจเรียนมากเพื่อที่จะให้สังคมนะคะยอมรับสาวเพศสองเพราะว่าเพศอย่างเรานะคะน้อยคนมากค่ะที่จะยอมรับไม่ว่าจะไปสมัครงานต่างๆนะคะ ถ้าเกิดเป็นสาวสองแล้วคนจะตีตาเลยค่ะว่าไม่รับ วันนี้นะคะโดนัทนะคะได้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีคณะครุศาสตร์สาขานาฏศิลป์ไทยด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่งค่ะและนี่แหละค่ะที่ทำให้โดนัทนะคะเป็นคนเก่ง ขอบพระคุณค่ะ
คำถาม ถ้าคุณได้รับตำแหน่งนางสาวพันนานคร คุณจะมีวิธีประชาสัมพันธ์ อำเภอพันนานิคมอย่างไร
ยิ่งคำถามประชาสัมพันธ์นะยิ่งต้องตอบให้ขาดนะเพราะมันเป็นคำถามไม่ส่ง
ถือเป็นคำถามที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ถ้าในวันนี้นะคะน้องบอมได้รับตำแหน่งนางนพมาศพันนานิคมนะคะ น้องบอมจะประชาสัมพันธ์งานนี้อย่างไร แน่นอนค่ะ Public Relation คือการประชาสัมพันธ์องค์กรหรือสิ่งที่เราเป็นอยู่ให้กับสาธารณชนได้รับรู้ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ถ้าเราคิดว่าเราทำได้ขอบพระคุณค่ะ
รางวัลชมเชย รางวัลแรกนะคะ ขอแสดงความยินดีกับ น้อง เนยค่ะลาลิสาตรีสกุลค่ะ รางวัลชมเชยรางวัลแรกนะคะ เดี๋ยว รางวัลชมเชยอีกหนึ่งรางวัลนะคะ ขอแสดงความยินดีกับน้องหมายเลขโดนัทค่ะนันภาษาจ้ำมาค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญค่ะท่านจุริรัตน์การหาสุระอีกสักรอบหนึ่งค่ะรองนายก ขอแสดงความยินดีกับ หมายเลข บอกว่าเป็น2ตัวค่ะ อันนี้แบบลุ้นแบบชิวๆนะคะ หมายเลข 16 ค่ะ สิรินภากัลยานนท์ค่ะ ได้ที่ 3 นะคะ ในโอกาสนี้นะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ สำหรับรางวัลชนะเลิศนะคะ จะได้รับนะคะ เงินสดนะคะ 7,000 บาทค่ะ พร้อมสายสะพายมงกุฎเพชรนะคะ จากห้างทองอะไรไม่รู้นะคะ ถ้วยรางวัลนะคะ แล้วก็ป้ายรางวัลนะคะ 7,000 บาทนะคะ ผลการตัดสินการประกวดนางสาวพรรณนครจำแลงประจำปี 2564 โดยเทศบาลตำบลพรรณนคร คนแรกของอำเภอพรรณานิคม ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข หมายเลขไหนคะ พักโฆษณาสักครู่ค่ะ อ๋อ บางคนเยี่ยวแตกนะคะตอนนี้ และรางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 นะคะ นางสาวพระนครจำแลงประจำปี 2014 ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 10 ค่ะ น้องบอมเบย์ค่ะ อายราพรเกิดเพชรค่ะ และรองชนะเลิศอันดับที่ 1 นะคะ นางสาวพัทยาสิริงามวงศ์ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับทุกๆตำแหน่งจริงๆนะคะ ค่ะขออนุญาตมอบรางวัลอันดับที่ 1 ก่อน
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิง
จับคู่ใส่เลยมาเลย
ค่ะแล้วก็จบไปแล้วนะคะของการประกวดนะคะวันนี้นะคะลูนัทก็คือได้
ครับ 10 บาท 10 บาท 10 บาทนะครับผ้าห่มนะครับ
รองชนะเลิศอันดับ 3นะคะดีใจมากๆค่ะ
เข้ามาครับเข้ามา เข้ามาข้างหน้านะครับเห็นหน้าหมีไหม
สำหรับบอมแล้วนะคะก็ถือว่าทำได้แล้ว
ใครไม่เคยเห็นหมีมานี่ มาเร็ว
ได้รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งนางสาวพันนานิคมอำเภอนำพันนานิคมจังหวัด
มองไปไม่เห็นเห็นแต่หูหมี ดีหมูโค
สกลนค
นะครับมา
รค่ะ
จับคู่เลย
ปังมากขอบคุณผู้จัดงานนะคะ
ใครที่ยังใครจะตีก็
ขอบคุณท่านคณะ
งานเป๊ะ
อยู่บริเวณนี้
กรรมการ
มาก
ใครตีก็ลงไปตี
และก็ขอบคุณคณะการจัดงานทุกๆท่าน
ที่ ช่อง
จัดงานดีมากแล้ว
เนาะ
2 ใน
ก็แบบว่า
สนุกมาก
3 ชนะ2 ครั้ง
พอดีเป๊ะๆส่งเวลาเป๊ะแล้วก็ตัดสินแบบ
รับ 100 บาท
มีความสามารถตอบคำถามทุกอย่างลงตัวหมดเลย
ครั้งเดียวบ่
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
ครั้งเดียวครับครั้งเดียวครั้งเดียวบ่
และในโอกาสนี้นะคะพวกเราจะสวยและออร่าแบบนี้ไม่ได้ถ้าไม่มี
ครับ คู่ไหนชนะรับไปเลย 100 บาท 2 ใน3ต้อง2ใน 3
ท่าแด ง
นึกว่าครีมลงผิว
2ใน3
แล้วก็คนถือ
เมคอัพนะคะ
มาคู่แรกนะครับ
กล้องนะค
ทำผม
คู่แรก
ะ
สวยมาก วันนี้ก็เกือบไหมนะคะ
เอา
วันนี้ได้กินตุ่ๆนิดนึงถือว่าไม่ได้ไหม้มากก็คืออยู่ได้ปกติ
โดโด้ เข้าแถวออก ถ้าไม่เข้าแถวผมจะไม่ให้เล่น
แล้วก็ขอบคุณน้องฟาร์ม ขอบคุณดีโกโก้ขอบคุณเดอะริชบาย
โอเค
เอานวมมา
ขอนแก่น ขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมจนทำให้เราได้รับรางวัลในวันนี้ดีใจ
เอานวมมาครับ ใครชนะจะได้รางวัล100 บาท
ไปเดี๋ยวเราไป
มาก
2 ต่อ
ลอยกระทงกัน
ค่ะ
3นะครับ
ไปลอยกระทงกัน
ค่ะ และเราก็จะไปลอยกระทงแล้วก็ฝากติดตามนะคะ
เข้าแถวเป็นคู่เป็นคู่ไว้
เผื่อว่ามีคลิปหน้าในการประกวดอีกครั้งยังไงก็
ใครจะตีกับใครเข้ามา เอาหันหน้ามาทางผู้ใหญ่
อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
หันหน้ามาทางผู้ใหญ่ ที่ไปรักนักเรียน
เดี๋ยว กรรมการขอถ่าย
วันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ
บุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง